สวัสดีค่ะ เรามาต่อที่ อี พี ที่สามเลยนะคะ คลิปที่แล้วเราได้ค้างงานไว้ตรงจุดกึ่งกลางตรงนี้ ตรงจุดขั้นนะ แถวต่อไปเราก็จะขึ้นครึ่งเดียวเหมือนเดิมด้วยโซ่สาม F ลงไปหนึ่งหลัก จุดนี้เราจะขั้นด้วยโซ่สี่ แล้วก็ให้ F สามหลักแบบนี้ค่ะ ลงใน F ของแถวที่แล้ว ตรงจุดนี้ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ขั้นด้วยโซ่สาม F ลงไปในโซ่สามตรงนี้ โซ่สาม แล้วก็ให้ทำ F สามหลักแบบนี้ลงจุดนี้ค่ะ หนึ่ง
He's not. He's not. He ran from his house.
สอง
He he ran from his house and
สาม โซ่สี่ จบที่ตัวขั้น ตัวขั้นก็ F สองหลักนะคะ ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็ F สองหลักลงที่เดิม
Bro, you're not gone. You're not gone. You're not gone.
นี่คือหนึ่งช่วงลายในแถวนี้นะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกหนึ่งครั้ง โซ่สี่ F ลงไปใน F แถวที่แล้วสามหลัก ปลดหมดนะ โซ่สาม F ลงในโซ่สามตรงนี้ ขั้นด้วยโซ่สาม แล้วก็ F สามหลักลงใน F แถวที่แล้ว
Bro, he legit ran for a few
จบลายด้วยโซ่สี่
bro. That's what happened to my
แล้วก็ตัวขั้น
yesterday. He just dove. He ran for it
F สองหลัก
dove.
โซ่สอง F สองหลักลงที่เดิม นี่นะคะ แถวนี้ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ให้เราถักวนรอบคอจนมาจบแถว เราได้ถักเวียนจนมาถึงจุดเริ่มต้น เราจบงานด้วยโซ่สี่ แล้วก็มาปิดตัวขั้นกลางอีกครึ่งหนึ่ง ด้วย F สองหลัก จบด้วยโซ่หนึ่ง F ลงในโซ่สาม ดึงขึ้นมาปลดหมด แถวต่อไปขึ้นงานด้วยโซ่สาม F ลงที่เดิม ขึ้นครึ่งเดียว โซ่สอง แล้วเราก็จะทำสี่หลักรวบแบบนี้นะคะ F ลงไปหลักแรก หนึ่งครั้ง ปลดค้างไว้ หลักที่สองลงสองครั้ง ปลดครั้งที่หนึ่ง อีกหนึ่งหลัก หลักที่สามลงหนึ่งครั้ง ได้ครบทั้งหมดสี่หลัก รวบ ตรงนี้ขั้นด้วยโซ่สี่ F ลงใน F ของแถวที่แล้วหนึ่งหลัก ตรงนี้นะคะเราจะขั้นด้วยโซ่ห้า แล้วก็ F ลงซ้ำที่เดิม โซ่สี่ แล้วก็ทำ F สี่หลักรวบ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สามลงซ้ำเมื่อกี้ ครั้งที่สี่ลงหลักถัดไป ได้ครบสี่หลักก็รวบ โซ่สอง ปิดตัวขั้น
Exactly. That's what I'm saying.
ในแถวนี้เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ ตรงนี้เราจะขั้นด้วยโซ่ห้านะ ไม่ใช่โซ่สามแบบนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวสับปะรดจะขึ้นตรงนี้ในแถวถัดไป ทำให้ดูอีกหนึ่งครั้ง โซ่สอง F สี่หลักรวบ หลักที่หนึ่งลงหนึ่งครั้ง หลักที่สองลงสองครั้ง หลักสุดท้ายลงหนึ่งครั้ง ได้ครบสี่หลักรวบ โซ่สี่
I, I told my friend you have to
F ลงใน F แถวที่แล้ว
fight
โซ่ห้า F ลงที่เดิม
I told him he has to fight uh, Fiji.
โซ่สี่
I told him I
แล้วก็สี่หลักรวบ
yeah yeah so yeah I
หลักตรงกลางลงซ้ำนะคะ อย่าลืม
to fight uh, Fiji and then the winner fights John.
จบด้วยโซ่สอง ปิดด้วยตัวขั้น ตัวขั้นก็ F สองหลัก
He killed him in the middle.
ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็ F สองหลักที่เดิม ในแถวนี้เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ให้ทำเวียนไปจนจบแถว เราถักเวียนจนมาถึงจุดเริ่มต้น จบงานแถวนี้ด้วยโซ่สอง แล้วก็มาปิดอีกสองหลักตรงจุดขั้น จบด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็เชื่อมในโซ่สามด้วย F แทงลงไปดึงขึ้นมาสามเส้น ดึงผ่าน ในแถวต่อไปนะคะ ในตัวขั้นเราจะเริ่มทำแบบนี้สามคู่ค่ะ โดยเราจะขึ้นสองคู่แรกก่อน โซ่สามแทงลงไป นี่คือคู่แรกนะคะ เราจะขั้นด้วยโซ่สอง แทงลงไปที่เดิมอีกสองหลัก นี่คือคู่ที่สอง หนึ่ง สอง อีกหนึ่งคู่เราจะวนมาปิดตอนเราจบงานนะคะ เราจะขั้นด้วยโซ่ห้า แล้วให้ F ลงไปในโซ่ห้าของแถวที่แล้วตรงนี้ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง เราจะทำ F ขั้นด้วยโซ่หนึ่งเป็นจำนวนหกครั้งนะคะ ครั้งที่สามโซ่หนึ่ง ครั้งที่สี่โซ่หนึ่ง ครั้งที่ห้าโซ่หนึ่ง ครั้งที่หก เราถักได้ทั้งหมดหกหลักขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะตรงนี้ ขั้นด้วยโซ่ห้า แล้วก็มาทำตัวขั้นสามคู่ลงในนี้ค่ะ คู่ที่หนึ่ง F สองหลักลงไป ขั้นด้วยโซ่สอง คู่ที่สอง F สองหลักลงไป คู่ที่สาม ขั้นด้วยโซ่สองก่อน แล้วก็ F สองหลักลงที่เดิม ตรงจุดขั้นในแถวนี้เราจะได้สามคู่แบบนี้นะคะ แล้วตรงกลางตรงนี้เราจะได้ F ขั้นด้วยโซ่หนึ่งเป็นจำนวนหกหลัก ขั้นด้วยโซ่ห้าตรงนี้ เดี๋ยวทำให้ดูอีกหนึ่งครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ F ลงไปในนี้ในโซ่ห้าแถวที่แล้ว F ขั้นด้วยโซ่หนึ่งเป็นจำนวนหกหลัก หลักที่สี่โซ่หนึ่ง หลักที่ห้าโซ่หนึ่ง หลักที่หก ก็โซ่ห้า มาปิดตัวขั้นตรงนี้สามคู่ คู่ที่หนึ่ง ขั้นด้วยโซ่สอง คู่ที่สอง โซ่สอง คู่ที่สามลงไป นี่นะ ตรงตัวขั้นเราก็จะเริ่มขยายออก ให้ทำแบบนี้วนรอบจนจบแถว เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดจบแถวตรงนี้ค่ะ เราได้ถักเวียนรอบจนมาถึงจุดเริ่มต้น จบงานตรงนี้ด้วยโซ่ห้า แล้วเราจะมาปิดไอ้ตรงตัวขั้นอีกหนึ่งคู่ หนึ่ง สอง F สองหลักลงไป จบด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ F ลงในโซ่สาม ดึงขึ้นมามีสามห่วง ปลดหมดเลย เราก็จะได้ตัวขั้นสามคู่เหมือนทุกๆหลักนะคะ ในแถวต่อไปเราจะเริ่มทำแยกซ้ายแยกขวา โดยตรงแยกขวาเราก็จะขึ้นโซ่สาม แล้วก็ F ลงไปที่เดิม เราจะขึ้นครึ่งเดียวเหมือนที่ผ่านมานะคะ ฝั่งนี้นะ ฝั่งขวาเนี่ย แล้วให้เรา F
You what?
ข้ามเลยค่ะ ข้ามมาลงฝั่งนี้ ปลดสอง ปลดสอง หนึ่งหลัก
What?
สองหลัก ขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็ทำ F สองหลักลงไปในฝั่งนี้ นี่คือแยกซ้ายนะคะเดี๋ยวเราจะถักเวียนรอบแล้วมาปิดไอตัวแยกขวาอีกครึ่งที่เหลือ ตรงนี้เราจะขึ้นโดยโซ่สาม
No, that was hilarious.
แล้วให้เรา X ลงไปในช่องแรก โซ่สาม X
What was it?
โซ่สาม X นะคะตรงนี้คือตัวสับปะรด โซ่สาม X หมดเลย
This is why you buy that Fortnite.
ในตัวสับปะรดเราจะได้สี่ห่วงนะคะสำหรับแถวนี้ โซ่สาม แล้วให้มาทำตัวขั้นแยกขวา
I did just ratio though.
หนึ่ง สองขั้นด้วยโซ่สองแล้วก็ F สองหลักลงที่เดิม
Yeah.
นี่คือแยกไปทางขวาทีนี้แยกไปทางซ้าย F ลงฝั่งซ้ายเลยค่ะ หนึ่ง สองขั้นด้วยโซ่สอง F สองหลักลงที่เดิม
Might be gone.
ตรงตัวขั้นก็จะได้แยกซ้ายแยกขวานะคะ เดี๋ยวจะทำตรงนี้ให้ดูอีกหนึ่งครั้งโซ่สาม X ลงช่องแรก โซ่สาม X ลงช่องถัดไป โซ่สาม X
Hello.
โซ่สาม X โซ่สาม X จบด้วยโซ่สามแล้วก็ทำตัวขั้นแยกซ้ายขวา หนึ่ง สอง โซ่สอง F สองหลักลงที่เดิม แยกขวาทีนี้มาทำแยกซ้าย F ลงไปสองหลัก
How so easy.
โซ่สอง F สองหลักลงที่เดิม
No,
นี่นะคะช่วงลายในแถวนี้ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ในตัวสับปะรดจะได้สี่ห่วง ให้เราทำแบบนี้จนมาจบตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดเริ่มต้น เราถักเวียนจนมาถึงจุดเริ่มต้นจบงานด้วยโซ่สามแล้วก็ตามมาปิด F อีกสองหลักตรงจุดขั้น จบด้วยโซ่หนึ่งแล้วก็ F ลงในโซ่สาม ตรงจุดเริ่มต้นดึงผ่านหมดเลย ในแถวต่อไปก็ขึ้นเหมือนเดิมครึ่งเดียวนะคะตรงตัวขั้น F ทีนี้ก่อนจะไปแยกตรงซ้ายเราจะขั้นด้วยโซ่ห้า แล้วก็ทำตัวแยกฝั่งซ้าย F สองหลัก โซ่สอง F สองหลักลงที่เดิม ขั้นด้วยโซ่สาม ในตัวสับปะรดเราก็ X ลงไปห่วงแรก ขั้นด้วยโซ่สาม X ลงห่วงถัดไป
Everyone that's like
ในตัวสับปะรดใช้โซ่สามหมดเลยนะ ในแถวนี้เราจะเหลือสามห่วงนะคะในลูกสับปะรด ขึ้นฝั่งนี้ก็โซ่สาม
On the
แล้วก็มาทำแยกขวาด้วย F สองหลัก โซ่สอง F สองหลักลงที่เดิม ก่อนจะไปแยกฝั่งซ้ายขั้นด้วยโซ่ห้า แล้วก็มาทำแยกฝั่งซ้าย
Yeah. Yeah.
โซ่สอง F ลงที่เดิม
But unbelievable.
นี่นะข้อสังเกตในแถวนี้ ระหว่างแยกซ้ายขวาจะมีโซ่ห้าขั้น
Do this.
ในลูกสับปะรดก็เดินโซ่สามหมด แล้วก็จะเหลือแค่สามห่วง ให้ทำแบบนี้ไปจนมาถึงจุดเริ่มต้น เราถักเวียนจนมาถึงจุดเริ่มต้นจบงานด้วยโซ่สามแล้วมาตามปิด F สองหลักในจุดขั้นที่เหลือนะ จบเหมือนเดิมด้วยโซ่หนึ่งแล้วก็ F ลงในโซ่สามตรงจุดเริ่มต้นดึงผ่านหมดเลย ขึ้นงานก็ครึ่งเดียวเหมือนเดิมค่ะโซ่สาม F ลงที่เดิม ทีนี้เราจะทำโซ่สามแล้วให้ X ลงในโซ่ห้าตรงระหว่างแยกซ้ายขวาเนี่ยให้ X ลงไป ต่อด้วยโซ่สามแล้วก็มาทำตัวขั้นฝั่งนี้
No.
โซ่สอง F สองหลัก
Oh. Yeah,
ในตัวขั้นเราจะได้แบบนี้นะ
yeah.
ในลูกสับปะรดเดินโซ่สามเช่นเดิมลงห่วงแรก โซ่สาม X ลงห่วงถัดไป โซ่สาม X แถวนี้เราจะเหลือสับปะรดสองห่วง ขึ้นโซ่สามแล้วก็มาทำแยก ตรงตัวแยกอย่าลืมนะโซ่สามแล้วก็ X ลงในโซ่ห้าโซ่สามแล้วก็ขึ้นมาทำตัวแยกฝั่งซ้าย
Oh, this is called yeah, I got it, I got it, I got it.
ลายของเราในแถวนี้ก็จะได้แบบนี้ค่ะสับปะรดจะได้สองห่วงนะตรงตัวขั้นโซ่สาม X ลงในโซ่ห้าให้ทำแบบนี้เวียนรอบไปจนจบแถวค่ะเราถักเวียนจนมาถึงจุดเริ่มต้นจบงานตรงนี้ด้วยโซ่สามแล้วก็ตามมาปิด F อีกสองหลักในจุดขั้น
How do I, do I just drop it? Or do I
จบด้วยโซ่หนึ่งแล้วก็ F ลงไปในโซ่สามดึงผ่านหมดเลยแถวต่อไปก็ขึ้นครึ่งเดียวด้วยโซ่สาม
do I just drop it or
F ลงที่เดิม ต่อไปนะคะตรงนี้มันก็จะเริ่มขยายเราจะถักด้วยโซ่สี่แล้วก็ให้ F ลงในจุด X ของแถวที่แล้ว ขั้นด้วยโซ่สองแล้วก็ F ลงจุดเดิม
Fake, you got fake.
You got faith.
แล้วก็มาทำโซ่สี่แล้วก็ตัวขั้นฝั่งนี้
Oh, you got faith.
ตัวขั้นก็ F สองหลัก
Oh, it's okay. I'm serious. I'm serious. You can get it.
โซ่สอง
Oh, you got
F สองหลัก ช่วงนี้ก็จะเริ่มขยายแล้วนะคะ โซ่สาม X ลงในสับปะรด โซ่สาม X ในลูกสับปะรดจะเหลือห่วงเดียวนะคะในแถวนี้ ขึ้นฝั่งนี้ด้วยโซ่สามแล้วก็มาทำตัวขั้นฝั่งนี้ F สองหลัก โซ่สอง F สองหลัก ตรงจุดขยายตรงนี้ โซ่สี่ F ลงไปใน X ขั้นด้วยโซ่สอง F ลงที่เดิม ฝั่งนี้ก็โซ่สี่ แล้วก็ทำตัวขั้นฝั่งนี้ นี่นะ แล้วก็ลงไปโซ่สามทำสับปะรด งานของเราในแถวนี้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ช่วงนี้ก็จะเริ่มขยายเห็นไหมคะ ลูกสับปะรดตัวต่อไปก็จะขึ้นตรงนี้ ถักไปจนรอบคอค่ะ เราถักจนมาถึงจุดเริ่มต้นจบงานด้วยโซ่สามแล้วก็ F อีกสองหลักที่เหลือ จบด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ F ลงในโซ่สาม ดึงผ่าน แถวต่อไปขึ้นด้วยโซ่สาม F ลงที่เดิม
Bro, there's
ขั้นด้วยโซ่สี่
in the ceiling. It's my dad's chair
แล้วก็ F ลงใน V ของแถวที่แล้วตรงโซ่สองนะคะ แทงลงไปเลย ตรงนี้เราจะขั้นด้วยโซ่สามแล้วก็ F ลงที่เดิม โซ่สี่ แล้วก็มาทำตัวขั้นฝั่งนี้
The leg bro.
หนึ่ง สอง โซ่สอง F สองหลัก ตรงจุดขั้นก็จะเป็นเหมือน V ซ้อน V นะคะ แต่ V ตัวนี้เราจะขั้นด้วยโซ่สาม ตรงนี้ก็โซ่สี่เหมือนเดิม ลงสับปะรดก็โซ่สาม X ลงในห่วงสุดท้ายที่เหลือ ขึ้นด้วยโซ่สามแล้วก็มาปิดตัวขั้นฝั่งนี้ โซ่สี่แล้วก็ F ลงในตัว V ตรงนี้ โซ่สาม F ลงที่เดิม โซ่สี่
Body.
ตัวขั้น มาทำตัวขั้นฝั่งนี้ โซ่สอง F สองหลัก นี่นะคะ ให้ถักไปโดยรอบจนจบแถวค่ะ เราถักเวียนจนมาถึงจุดเริ่มต้นจบงานด้วยโซ่สาม แล้วก็มาปิด F อีกสองหลักตรงจุดเริ่มต้น จบด้วยโซ่หนึ่งแล้วก็ F ลงในโซ่ที่สาม ดึงผ่านหมดเลย แถวต่อไปก็ขึ้นครึ่งเดียวเหมือนเดิมด้วยโซ่สาม F ลงที่เดิม ตรงนี้เราจะขั้นด้วยโซ่สาม แล้วก็ให้ F ลงใน F ตรงนี้นะคะสามหลัก หนึ่งปลดหมดค่ะ สอง สาม ขั้นด้วยโซ่สาม แล้วก็ F ลงในโซ่สามตรงนี้กลางเลย โซ่สาม แล้วก็ F สามหลักแบบนี้ค่ะลงในฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม F สามหลัก โซ่สามแล้วก็มาทำตัวขั้น ตัวขั้นก็ F สองหลัก หนึ่ง สอง ขั้นด้วยโซ่สอง F สองหลักลงที่เดิม ในลูกสับปะรดนะคะเราจะ ปิดด้วยการ F แล้วก็ข้ามมาทำตัวขั้นฝั่งนี้เลย F สองหลักลงไปโซ่สอง F สองหลักลงที่เดิม ในลูกสับปะรดเราก็จะถูกปิดแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะทำตัวขยายตรงนี้ให้ดูอีกหนึ่งครั้ง โซ่สาม F ลงใน F ฝั่งนี้ สามหลัก ขั้นด้วยโซ่สาม F ลงไปในโซ่สามตรงกลางเลย หนึ่งครั้ง โซ่สามแล้วก็ F สามหลักแบบนี้ลงในฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม แล้วก็ปิดตัวขั้น โซ่สอง F สองหลักลงที่เดิม ช่วงลูกสับปะรดก็ F ลงมาตัวขั้นฝั่งนี้ แถวนี้ก็จะได้แบบนี้ ให้ถักเวียนรอบจนมาถึงจุดเริ่มต้นค่ะ เราถักเวียนจนมาถึงจุดเริ่มต้น ตรงสับปะรดลูกสุดท้ายนะคะ ตรงตัวขั้นเราข้ามมาปิดอีกสองหลักที่เหลือ หนึ่ง สอง จบด้วยโซ่หนึ่ง F ลงในโซ่ที่สาม ตรงจุดเริ่มต้น ดึงขึ้นมา ดึงผ่านหมดเลย นี่นะคะ ลายของเราก็จะเริ่มเด่นชัดแล้ว เพื่อความยาวของคลิปสำหรับคลิปนี้เราขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามกันมาตลอด สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูตั้งแต่เริ่มต้นใน อี พี หนึ่ง ได้นะคะ กดตรงวิดีโอแล้วเลื่อนลงมาค่ะ ไว้เจอกันต่อคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ